อะไรเราติดกับเรื่องอะไรเราก็ดูเรื่องนั้น ถ้าเราติดเรื่องแฟน กังวลกับแฟนห่วงแฟน ก็ต้องดูว่าแฟนเขาเป็นของแน่นอนหรือเปล่า เขาเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนซื่อสัตย์สุจริตอยู่กับเราไปตลอดหรือเปล่า หรือเขาอาจจะมีเวลาแวบไปหาคนนู้นหาคนนี้หรือเขาอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยตายไปเมื่อไหร่ก็ได้ เราต้องดูความจริง ดูว่าเขาเป็นของไม่เที่ยงไม่แน่นอน เมื่อเรารู้ว่าเขาไม่เที่ยงไม่แน่นอนเราจะได้ไม่ไปผูกความหวังไว้กับเขา พอเราไม่ไปผูกความหวังให้กับเขาเราก็จะไม่ทุกข์เวลาเขาเป็นอะไรไป นี่คือการศึกษาให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไป ไปยุ่งด้วยเนี่ยมันมันไม่เที่ยง มันไม่สามารถเป็นไปตามความต้องการของเราได้เสมอไป มันจะต้องมีการเปลี่ยนไปหรือมีการเสื่อมไปหมดไป นี่คือการศึกษาพิจารณาเรียกว่าวิปัสสนาเห็นอนิจจังไม่เที่ยง เห็นอนัตตาว่าเป็นสิ่งที่เราสั่งเขาไม่ได้ห้ามเขาไม่ได้ เขาจะอยู่เขาจะไปนี่เราสั่งเขาไม่ได้ห้ามเขาไม่ได้ เขาอยากจะไปเขาก็ไปนะ เขาอยากจะอยู่เราก็ห้ามเขาไล่เขาไปเขาก็ไม่ไป งั้นให้เราปล่อยวางปล่อยเขาเขาจะอยู่ก็อยู่ไปเขาจะไปก็ปล่อยเขาไป แล้วเราก็จะได้ไม่เครียดกับเขาไม่ทุกข์กับเขา อันนี้เรียกว่าวิปัสสนาพิจารณาตอนที่เราออกจากสมาธิแล้วเพื่อให้เราปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีหรือครอบครองอยู่นี้มันเป็นของไม่เที่ยง เป็นของชั่วคราว วันใดวันหนึ่งมันก็จะต้องจากเราไปหรือเปลี่ยนไปหมดไป